นี่ก็แฝดเลยพี่
เนี่ยแฝดกัน
แกะหรือแพะพี่ฮะ
แกะ
นี่แกะ
มาเร็ว
เป็นสายพันธุ์อะไรพี่สันติ
ดัปเปอร์ครับ
ดัปเปอร์
ผสม
White Dorper ผสม
กับซันต้า
ผสมกับซันต้า
ครับ
พ่อพันธุ์แบบไหนพี่
พ่อซันต้า
พ่อซันต้า
ครับ
แม่ไว้
แม่ไว้
โอ้นี่แม่ไว้ใช่ไหม
ครับ
โอ
ขนกำลังหลุด
้
เนี่ยหลุดเริ่มหลุดข้างล่าง
ขนจะหลุดใช่ไหมพี่
มันจะหลุดครึ่งตัว
นี่ถ้าผสมออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
ครับผสมออกมาขนมันจะไม่มีนะ
ใช่ขนไม่มีเลยแล้วพ่อเขาตัวไหนไม่รู้
พ่ออยู่นู่น
โอ้ อย่างนี้มันแข็งแรงไหมพี่
ครับแข็งแรงครับ
โอ
ออ้กมาเท่ากันด้วยนะ
ใช่แฝดเลย
ครับ
เลี้ยงง่ายเลยแบบเนี้ย
เลี้ยงง่าย
เป็น White นะครับผม White Dorper ผสมซันต้า
เอานมมาใส่ ดูดิแกหมดอีกแก
นี่ทั้งนี่ที่นี่ทั้งแกะทั้งแพะรวมกันเลยสบายๆเลย
กินหญ้านอนกินเลยนะ
ใช่
นะนอนอยู่
สมบูรณ์เลยนะพี่นะ อาหารการกินเหลือเฟือเลย ที่นี่จัดว่ากินเหลือเฟือหลังจากไปเลี้ยงไร่ทุ่งมาก็ ที่โรงเรียนก็เต็มที่แบบนี้ครับ พอกลางคืนก็ขึ้นโรงเรียนใหญ่เลยนะพี่เนาะ
ครับ
นอนนู่นหมดเลย
ครับ
โอ้โห กินง่ายมากๆเลย
กินหญ้าแห้ง
เป็นฟางข้าวแห้งกินไหมพี่
นี่กินหญ้าอัดก้อนหญ้าแพงโกล่า
หญ้าอัดก้อนหญ้าแพงโกล่านะ
ครับ กินเต็มปากเลย
ครับแต่ถ้าเป็นเกษตรกรมือใหม่ถ้าฝึกหัดให้กินฟางก็กินใช่ไหมพี่
กินครับต้องหัดใหม่ๆมันจะไม่ค่อยกินแต่ว่ากิน
ครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับผมนะที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย
นอนกินเลย
ครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังสนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็สามารถติดตามเข้ามารับชมกันได้นะครับผมทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่ง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเนาะ โอ้โหเนี่ยเยอะจริงๆที่เนี่ย ร่วม300ตัวนะครับผม200กว่าตัว ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจ
ลุกเร็ว
สามารถติดตามรับชมเต็มทาง
นี่นอนเลยเนี่ย
YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผมเนาะ
ลุก เนี่ยพี่เดี๋ยวจะเอาแบบนี้ขึ้นขุนนะ
โอ้
สไตล์นั้นเนี่ย
ที่พี่สันติจะคัดขึ้นโรงเรือนใหม่นะ
ครับจะแบบนั้นแหละ
เอาสเปคนี้เลย
ฮะ
เอาแบบนี้เลยขาวหัวแดงหมดเลย
เอาแบบนี้ขึ้นขุน
แพะสีแล้วไอ้ที่เป็นแม่สีเราไม่เอาขึ้นใช่ไหมพี่
แม่สีก็ปล่อยเลี้ยงปกติ
อ๋อ
จะคัดได้สวยขึ้นแล้วก็เราพ่อร้อยทับเลย
คัด จะเอาพ่อร้อยเข้ามาทับเลย
ครับเพราะเราจะเก็บสายพันธุ์แล้ว เพราะเลือดมันเริ่มนิ่งหมดเลยเนี่ย
ไอตัวนู้นนะไอตัวรูปหล่อนะ
ครับ
จะยืนโรงเรือนได้ใช่ไหมพี่ทีเนี้ย
จะยืนลงเรือน
แต่ไอ้ที่ทั่วไปเราก็ยังเลี้ยงไร่ทุ่งเหมือนเดิม
ก็ยังเลี้ยงไร่ทุ่ง
มันจะแตกต่างกันยังไงพี่
เพราะว่าถ้าเรายืนลงเรือนเนี่ยพวกพยาธิพวกแรนไม่มีครับพี่
อ๋อดูแลง่ายกว่า
ดูแลง่าย
อ๋อ
เพราะมันกินไม่เยอะแล้วลองแล้วเราลองดูแล้วเนี่ย40-50 ตัวเนี่ยกินวันละ4 กระสอบดำนะ
เหรอ
ครับกระสอบมันนะ กินวันละ4 กระสอบ
หญ้าหมัก
ทั้งวันหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียวันละ4 กระสอบ
ครับ
พอไหม
พอครับ
อืมแต่มันจะดูแลง่ายด้วยแล้วก็เป็นการขายสายพันธุ์ด้วย
ดูแลง่าย ครับ
ถ้าตัวไหนขี้เหร่ก็ชั่งกิโลงี้พี่
ฮะ
ชั่งกิโลไหมถ้ายืนโรงเรือน
ที่โรงเรียนเราไม่ชั่งแล้วครับ
เราไม่ชั่งแล้วขายเป็นตัวไปเลย
ขายสายพันธุ์แล้ว
โอ้ดีจังเลย
พอเลือดตัวเมียมันเราเยอะแล้วแต่ก่อนมันน้อยไง
ครับ
เราคัดได้พอแล้ว
อ๋ออยู่ตัวแล้วพูดง่ายๆนะ
ครับ
โอ้สบายเลยเงี้ย สวยทุกตัวเลย
เลือดไว้สวยขึ้นขุนให้หมด
รูปร่างใหญ่ๆบึกๆเอาขึ้นเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวคอกโน้นด้วยเราคัดคอกโน้นขึ้นขุนด้วย
อ๋อ
ตัวไหนนั่นเราเนี่ยเราจะเงี้ยขุนให้หมด
เนี่ยอย่างงี้ขึ้นเลยนะพี่
ครับ
นี่ท้องอยู่หรือเปล่าพี่
ท้องครับ
อืม ต้องรอให้ท้องออกรอดนี้ออกก่อน
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวก็คอกไม้เสร็จก็ขึ้นได้เลยแล้วก็ออกก็ออกไป
อืม ถ้าอย่างนี้ล่ะอย่างนี้เอาไหม
อย่างนี้เอาไปครับ83เนี่ย
ได้ไหมพี่
ได้
ได้อีกโอ้
ถ้ามันตอนนั้นมันท้องส่งมันใหญ่อย่างนี้แต่นี่มันออกลูก3ตัว
ครับ แฝดสามเลย
ครับ
การที่มันแฝดเนี่ยมันเป็นที่น้ำเชื้อตัวผู้สมบูรณ์หรือว่ายังไงพี่
มันเป็นที่แม่พันธุ์ด้วยสมบูรณ์ด้วย
เป็นที่แม่พันธุ์เราด้วยนะ
ครับมันอ้วนสมบูรณ์ก็
อืม
แฝด
ครับ
แต่นี้มันถ้ามันไม่อ้วนมันก็ไม่มีแฝดมันตัวเดียวมันก็จะมาแย่อยู่เนี่ย
เออ แล้วอย่างนี้เราให้เขากินนานไหมกว่าจะขึ้นโรงเรือนนอน
ก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวมันก็นอนมันอิ่มมันก็ไม่กินแล้ว
อืม นี่อาชีพหลัก
เนี่ยเราเอาเงี้ยขึ้นขุน
พี่ สันติเลยนะครับผมเนี่ย
เนี่ยผสมให้แบบไอ้ซาเนนนะ
ซาแนนผสมซาแนน
พันนม มันผสมบอมามั่งแล้ว
ใช่
มันผ่านบอแล้ว
อย่างนี้จะเอาขึ้นโรงเรือนโอ
เอาขึ้นลงเรือ เราจะคัดอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้เนื้อได้นม
้ สวยเลย ครับ
พร้อมเลยเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อายุนี้เพิ่งได้ลูก2คอกกัน
อายุเท่าไหร่ 2 ขวบ2 ปีกว่าไหมอายุเขาตอนนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับปีกว่า
ปีกว่า
น่าจะได้2แล้ว
ต้องคัดแบบนี้เลย
ครับ
แล้วหาพ่อร้อยมาใส่
ครับ
โอ้โห
มันเข้ากินหญ้าไอ้นี้
ตรงนู้นเราก็มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่สวยๆตรงนั้นมันใช่ไหมพี่
ถ้า ใช่ครับ
ร้อยไหม
นั่นไม่ใช่ครับ
โอ้เลือดสูง
ครับ
ตัวนั้นยังจะเอาไว้ทับชุดพวกนี้อยู่ไหม
เอาไว้ทับไอ้ชุดแดงๆครับ
อ๋อเอาไปทับชุดแม่แดงๆแม่สีไป
ครับ
โอกาสหน้าพี่สันติทำโรงเรือนรุ่นใหม่เราเข้ามาชมอีกทีนึงจะได้เห็นว่าแยกกันชัดเจนเลยนะพี่เนาะ
แล้วเดี๋ยวลูกเราก็จะแยกลูกร้อยลูกธรรมดาไอ้เดี๋ยวชาวบ้านจะได้ซื้อกันได้ไง
ครับ
จะได้จับจองได้
พี่ไอ้แดงๆอย่างเงี้ยมันเป็น
เอ็นโก
คาราเลสไหมผสมกับแองโกไหม
นั่นแหละ
อ๋อแต่มันแดงทั้งตัวนะพี่
ครับ
ทำไมไม่คัดอย่างนั้นแดงทั้งฝูงเลยล่ะ
มันหุ่นมันไม่เหมือนไอ้พวกนี้
โอ
มันไม่ล่ำเห็นปะมันจะยาวๆริ้วติ้วๆท้องมันจะหิ้วอะ
้ หุ่นจะไม่ล่ำเหมือนบอ
ครับ พวกนี้มันจะท้องมันจะใหญ่
อืม
ท้องมันจะใหญ่น้ำหนักมันจะเยอะ
อ๋อ น้ำหนักจะดีกว่า
ไอ้นวลมันตัวใหญ่สูงแต่ว่าท้องมันติ้วเห็นปะ
ครับอ๋อแต่ถ้า เลี้ยงเพื่อจำหน่ายเนื้อหรือว่าชั่งกิโลก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ขึ้นที่ความชอบ
ครับ
หรือเอาไปขายสายพันธุ์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วงั้นมันทนไหมพี่แองโกแดงงั้นทนไหม
ทนไว้พวกนี้
ทนกับพวกนี้
และลูกทีกว่า
โอ้
แพะเหมือนแพะพื้นบ้าน
แสดงว่า คาราเลสเนี่ยผสมกับ ชามี่หรือบอแดงออกมาอย่างนั้นอ่ะมันจะทนกว่า
ทนกว่า
ให้ลูกทีกว่าบอ
ทีกว่า
ทำไมอะพี่
มันไทยพวกเนี้ยลูกหนัก เนี่ยพวกเนี้ยนานนานกว่าจะได้กว่าจะทับ
โอ
แล้วมันต้องเว้นท้องไอ้พวกนู้น20
้ อืม
วันทับอีกแล้ว
นะ
ครับ ไอ้พวกนู้นลูกทีกว่า
นอนกินกันแล้ว
ถ้าตัวนั้นก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงถ้าสำหรับแพะเนื้อง่ายๆสิ
ได้แต่น้ำหนักไม่ดีพี่
น้ำหนักไม่ดีโอ
ครับ
้
ลูกมันจะเหลียวนั่นเป็นตัวแดงตัวแดงเล็กเห็นปะ
ครับตัว
นั่นลูกแอนโกจะเป็นลักษณะนั้น
มันจะเรียวๆบางๆ
นั่นเนี่ย ถ้าลูกบอมันจะล่ำ
ลูกบอจะล่ำเตี้ยมาเลย
ครับมันจะล่ำเตี้ยและหนัก
นั่นไม่ได้ดำ
ฝั่งนู้นมีลูกบอให้เห็นชัดเจนไหมพี่ป่ะเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวพี่สติพาไปชม
ขึ้นน้ำก้นหมดแล้วมั้ง
ให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมถึงความแตกต่างเลย นี่ก็เพิ่งออกมาก็ลำกันปะขออนุญาตขึ้นไปชมข้างบนนะพี่เยอะไหมตัวเล็กๆข้างบน
ครับ ลงมาแล้วมั้งเนี่ย
นะ
แม่ปิดให้ไหมไหม
เดี๋ยวออกเดี๋ยวเราไปชมสวยๆนะครับผมนะเนี่ยพี่สันติจะให้เห็นชัดเจนเลย
ลูกบอเป็นแบบเนี้ย ตัวอย่าง
เออ
มันจะล่ำกว่า
มันจะล่ำกว่านี่อายุเท่าไหร่พี่
นี่ยังไม่ได้2 เดือนเลยเดือนกว่าครับ
ยังไม่ได้2 เดือน โอ้ มันจะชัดเจนแบบนี้เลย
ครับเนี่ยมันจะล่ำ
เลี้ยงง่ายกว่า
ครับ
ไอ้ถ้าคงทนเลี้ยงไรทุ่งก็เหมาะพวกนี้เลย
พวกอันนี้นี่จะออกทางนั้นเลยเนี่ยอีก 50 แม่
แต่ละถ้าเราชั่งเนื้อเนี่ยคือราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกัน
อ๋อ การฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าพยาธิเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
การดูแลเหมือนกันแหละพูดง่ายๆซะ
ครับ แต่การใหญ่การอะไรเงี้ยการหนักบอหนักกว่า
บอหนักกว่า
ครับ แต่การขายตลาดต้องการบอมากกว่า
อ๋อเวลาขายสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติอีเนี้ย8,000อีเนี้ยก็ได้แค่5-6 พันเองมันต่างกันเยอะ
อ๋อมันต่างกันแบบนี้เอง
แต่ถามว่าอีนี่ใหญ่กว่า
ครับ
แต่อีโนนมันส่งเขาเล่นกันแบบโน้น
เออ คือ หนึ่งแล้วมันอาจจะสวยงาม
ครับ
น้ำหนักมันอาจจะดี
ครับ
ที่นี่มันระยะเวลาการเลี้ยงเท่ากันแต่ตัวนี้จะโตกว่าจะเบากว่า
ครับ
ขายดูถูกกว่า
ครับ
อ๋อสาเหตุเป็นอย่างนี้นี่เอง
เรามันขายสายพันธุ์ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อย่างงี้มันขายสายพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นเราออกลูกมาลูกมันจะออกหัวแดงแบบโน้นใช่ปะ
ครับ
มันก็จะขายสายพันธุ์ แบบโน้นแบบนั้นโตขึ้นลางนะ
อ๋อ ครับ
แล้วคนมาเห็นตัวผู้จะเอาไปขุนเขาก็ชอบ หุ่นมันใหญ่
อืมหุ่นมันใหญ่
ครับ ถ้าเจอหุ่นเล็กๆมันก็ขุนไม่ออกนะ
มันนี่ คือข้อแตกต่างเลยแหละ สำหรับพี่น้องเกษตรกรบางทีมือใหม่ก็ถ้าจะเลี้ยง สีทั่วไปก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ
ได้
ใหม่ๆผมก็เลี้ยงสีทั่วไปนี่เรามาคัดเอา ตัวไหนออกลูกหัวแดงมาเราก็คัดไว้
อ๋อ ครับ มันก็จะเหมือนพ่อมันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
คัดเรื่อยๆเนี่ยคัดหลายปีเลยเนี่ยคัดมาเนี่ย
นี่ นู่น ทางนู้นคัดมาหลายปีแล้ว
<laughs>
ข้างบนมีอีกไหมพี่
มีครับ
ไปขึ้นไปชมอีกรอบนึง
ขึ้นเกือบหมดแล้วนะแกะ ขึ้นไปเกือบหมดแล้ว
ล่ะขึ้นข้างบนนี่นะแกะก็ข้างบนนี่เหรอพี่สันติ
ข้างบนนะครับ
อืม แสดงว่าอยู่กลางคืนมาขึ้นรวมกันหมดเลยโอ้โห
แกะก็มีคอกแยกมันอยู่
อ๋อนี่เขาเข้าเองเลยเหรอพี่
ครับเดี๋ยวปิดประตูก่อนจะได้ไม่ลง
โอ้โห นี่เป็นพ่อพันธุ์ซานต้า
โน่นลูกเล็กคุณอาหารอยู่นู้นมันจะวิ่งกินอาหาร้นะในรูนะมันวิ่งลอดรูนะ
โอ อ๋อลูกเล็กนู่น
มันวิ่งลอดเองครับ
แต่แกะหรือแพะขึ้นมานอนด้วยกันหมดเลย
นอนหมด
นี่ร้อยพี่ซานต้าตัวนี้พ่อพันธุ์ร้อยไหม
ไม่ใช่ร้อยแล้วนี่ ซื้อต่อเขามาไม่ใช่ร้อยแล้ว
ไม่ใช่ร้อยใช่ไหมแต่คือซานต้าแหละ
ครับ ครับซันต้า
เอามาทับแม่พันธุ์ไว้
ครับ
นี่พวกนี้ไว้เหรอพี่
เนี่ยไวด็อปเปอร์เป็นแบบนี้
ไว้ดัปเปอร์
บางตัวมันก็หลุดอย่างเงี้ยเริ่มหลุดเห็นปะเนี่ย
เออ
ขนหลุดแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยขนมันหลุด
ใช่ขนหลุดแล้ว
ผสมกับพ่อเนี่ย
ครับนี่สวยพี่นี่อายุเท่าไหร่เลยสาวเนี่ย
เนี่ยยังไม่ได้2 เดือนดี
เหรอเป็นตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมียตัวเมียมั่งตัวผู้มั่งปนกันอยู่
ครับ โอ้โหสวยเลย
เนี่ยแกะจะเข้าคอกเขาอยู่
อ๋อเขาจะเข้าคอกเองเลยแกะจะเข้าชุดนี้เลย
ครับ ครับ จะแยกกัน
โอ้โห เราต้องแยกไปหรือว่าเขาแยกเองเรา
แยกเองเนี่ยเดี๋ยวไป
ครับ แล้วยาพี่ผมเห็นมียาอะไรที่ต้องเตรียมไว้ที่โรงเรือนแล้วมั่งมีจำพวกอะไรมั่ง
ยาท้องอืดท้องอืด
ท้องอืด
เฮ้ยไป
ท้องอืดคือยาอะไรพี่
ยาแอฟโฟเจนนะครับยาแบบฉลาดกินมากินยาอ่อนมาท้องอืดเงี้ย
ยาอะไรนะ
แอฟโฟเจน
ไอฟอร์เจน
แอ
แอฟฟอร์เจน
ฟ ครับ
เป็นขวดแบบไหนนะพี่แอฟฟอร์เจนเนี่ย คือต้องมีที่โรงเรือนประจำอย่างนี้นะ
โดนล่างแล้วโดนล่างแล้ว
โอ้เนี่ย
นี่แล้วนี่ยาอักเสบ
แอฟฟอร์เจนไม่มีหมดแล้ว
นี่ยาอักเสบ
ยาอักเสบ
ครับ นี่ยาไข้
นี่ บูตาซิลยาไข้
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาไว้ทาเป็นแผลเป็นปากเป็นอะไรปากเปื่อย
เป็นแผลเป็นสเปรย์ฉีด
ครับ
ยาม่วง
ยาม่วง
เอา แอฟโฟเจนนี่แก้ท้องอืด ยาทาน้ำขาวได้ไหมพี่
นี่คาโตสารบำรุง
คาโตซานยาบำรุงโอ้ต้องใช้ไหม
ใช้
ใช้เหมือนกันโอ้
เขาใช้พระราชีพยาก็จะถ่ายทีเดียวเลย
ครับ
จะฉีดพร้อมกัน
แล้วเข็มอะไรจำพวกที่ฉีดยาพี่
เข็มมันต้องมีของมันต้องหัก
อ๋อตามร้านขายยาบริษัทมีใช่ไหมพี่
เพราะว่าเข็ม ครับ เข็มเราใช้เข็มสั้น
เหรอ
แทงไม่ต้องรอ
ใช้เข็มสั้น
ครับ
โอ้โหนี่พ่อพันธุ์ จัดว่าหล่อไอ้นี่หรือเปล่าพี่ที่ว่าพ่อพันธุ์ร้อย
ครับอันนี้ตวงนี่มันผ่าตัดใหม่ตรงนู้นนะ
ตัวนี้ใช่ไหมจะเอาขึ้นโรงเรียนใหม่โอ้โหนี่
ครับ
พี่ไม่เคยเอาไปไล่ทุ่งเลยเหรอ
ไม่เคย
ให้อยู่อย่างนี้เลย
ครับนี่ลดอาหารแล้วเนี่ยมันไอตัวนี้ผ่าตัดมาเข็ดไอตัวนี้
เอาตัวนี้เป็นไรพี่
เป็นนิ้วครับ
โอ้เอาเป็นนิ้วเป็นเหมือนกันเหรอ
ทีแรกสวยมากเลยเนี่ย ตอนนี้มันเป็นนิ้วก็เลยมายุบหมดเลย ผ่าตัดมากระเพาะเยี่ยวออกข้างโน้นออกข้างด้วย
โอ้เลย
กินอาหารมากจัด
โอ้สาเหตุที่เกิดจากการเป็นนิ่วเป็นอะไรพี่
กินอาหารมากเกิน
กินอาหารมากเกินไป
อาจจะให้สวยไง
โอ้
เลี้ยงผิดก็แล้วต้องเอาใหม่
ให้กินมากเกินก็ผิด
เกินก็เราจะให้สวยทีแรกสวยมากสวยกว่าตัวนู้นนี่ แล้วตอนนี้มันมายุบหมดเลยไปนอนโรงพยาบาลกระแพงแสนมา2 อาทิตย์
เป็นนิ่วซะ
เป็นนิ้ว
โอ้โหนี่อยากให้สวยมากเกินไปโอ้โห
ออกมาแก้วนะครับนี่เฉพาะนิ้ว อย่างให้สวย เขาว่าเลี้ยงผิดไป
ครับ